ชาวราศีกุมภ์ครับดวงเงินทองโชคลาภฮะและวาสนานะครับ ในช่วงเดือนกันยานะฮะเป็นอย่างไรบ้างครับเราจะได้รู้ว่า เดี๋ยวอาจจะต้อง เตรียมแผนสำรองหรือเปล่าหรือว่ามีโชคลาภให้เราชื่นใจไหมนะฮะโอเคครับมาเริ่มนะครับเรื่องของ เงินนะครับโอ้โหว่าไปฮะ เรียกว่าไม่ใช่สัปดาห์เดือนนี้นะครับเดือนกันยาเนี่ย มีรายจ่ายเป็นก้อนนะฮะ รายจ่ายเป็นก้อน เพื่อนๆอาจจะเตรียมการจะซื้อจะช็อปจะใช้หรือจะชำระ มีชำระนะครับบางทีต้องชำระ เงินหนี้สินหรือชำระ อะไรต่างๆนานานะครับค่านู่นค่านี่ของบ้านของครอบครัวของตัวเองนะฮะบางทีเราก็ต้องไปเป็นเดอะแบกให้กับ ใครบางคนด้วยนะครับแต่ข้อดีนะฮะก็คือมีเงินให้หมุนให้ใช้ได้ตลอดนะครับหรืออย่างน้อย มีโอกาสได้เงินพิเศษ แจ่มสิฮะ มีเงินพิเศษนะครับ ดาวพฤหัสคือดาวเงินทองและโชคลาภ ยังโคจรโดดเด่นเป็นสง่าสวยงามอยู่นะครับแต่ว่า มันโดดเด่นนะคือมันได้ตังค์นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้มากอย่างที่เราคิดเลยนะฮะแต่อย่างน้อยมันมีคำว่าได้นะครับ เงินเดือนไม่เกี่ยวนะเงินฟลุกๆหรือเงินพิเศษนะฮะ เงินเดือนก็ส่วนเงินเดือนนะครับแต่เงินพิเศษหรืออะไรที่มันนอกเหนือจาก ที่เราคาดการไว้มันก็จะมีเงินในส่วนนี้เข้ามานะครับ ก็ถือว่าโอเคหมุนได้ก็ชื่นใจนะฮะ การเกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อต่อรองเด่นนะเผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่ต้องคิดต้องคุยต้องแก้ต้องต่อรองโอเคมีเกณฑ์สำเร็จครับ ช่วงนี้นะฮะเพื่อน ดาววาจานะครับอันนี้ผมก็ต้อง บอกไว้ก่อนนะว่าคำพูดคำจาวาจาต่างๆนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะของกันยามัน ยังโคจรเด่นนะฮะแต่พอครึ่งเดือนหลังก็ต้องระวังนิดนึงนะครับมันมีเหตุปัจจัย เรื่องของรายจ่ายฉับพลันฉุกเฉินหรือพูดคุยทุกคน เลื่อนนัดผิดนัดนะครับนี่เขาเรียกวาจาใครที่รับปากจะเอาตังค์ให้เรา อันนี้ต้องระวังนะฮะบางทีมีเหตุให้เลื่อนไปเลื่อนมานะนี่คือสิ่งที่เรารู้นะครับแล้วก็เตรียมป้องกันนะฮะ และอีกอย่างครับในช่วงนี้นะครับมันมี ดาวพระศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับในช่วงเดือนกันยา ซึ่งมันจะก่อให้เกิดเรื่องของรายจ่ายฉุกเฉินนะฮะ รายจ่ายฉับพลันนะครับ ยกตัวอย่าง ของบางอย่างเสียหายพังแตกหักร้าว หรือบ้านมีเหตุเรื่องแบบ ทำบ้านซื้อของของบ้านของบางอย่างในบ้านหมดหรือของบางอย่างในบ้านมันเสียหายหรือพังนะฮะก็ต้องซ่อมหรือซื้อใหม่เลยบางที มันจะเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับ ระวังเรื่องโทรศัพท์นะโทรศัพท์อยู่ๆก็ ร่วงนะครับบางทีก็ดีที่ไม่แตก ดีที่แต่ว่าระวังมันจะรวนๆนิดนะครับฉะนั้น ระวังอุปกรณ์สื่อสารของเราเองนะครับดาวพุธจริงๆคือการสื่อสารนะฮะดวงช่วงครึ่งเดือนหลัง ช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะ ดาวเกี่ยวอุปกรณ์ต่างๆโคจรมรณะนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังรายจ่าย ระวังคนโกหกนะใครที่แบบ รับปากเราไว้นะฮะเดี๋ยวตังให้ออกตังไปก่อน อันตรายครับ เดี๋ยวเผลอ ไม่ทำตามนั้นยุ่งเลยนะ ก็เรียกว่าให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจา โอเคนะครับ ประการสำคัญครับระยะนี้ครับมุมดาว เกี่ยวกับคนช่วยเหลือมีเผื่อเพื่อนๆ มีความจำเป็นนะฮะ จะขอให้ใครช่วยเหลือ จะขอให้ใครแก้ปัญหา จะขอให้ใคร หรือว่าช่วยเหลือในมุมต่างๆนานาได้นะครับก็เรียกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยคนยังเชื่อถือเชื่อฟัง ขายงานดีอันนี้ดีนะครับ ขายงานเผื่อเพื่อนๆจะ คุย ขายนะครับหรือบางทีจะคุยเรื่องสำคัญ หรือต่อรองเรื่องต่างๆนานาโอเคสำเร็จ แต่ผมก็ห่วงของพังนะ ห่วงของส่วนตัว มันเสียมันพังนะฮะมันเป็นรายจ่ายที่แบบ อะไรที่ไม่เตรียมการไว้ฮะแล้วมันต้องจ่ายเนี่ยบางทีมันก็เสียความรู้สึกถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดเราต้องระมัดระวัง มุมดาววาจาเด่นเผื่อเพื่อนมี วาจานะ ช่วงนี้เวลาพูดถ้าใครเป็นเซลล์นะครับ ขายได้ก็ตามพูดตรงตรงมานะฮะ จะขายได้แต่อย่า ชักแม่น้ำทั้งห้ามาเยอะนะฮะอย่าพูดอะไรที่แบบ เอาข้อมูลผิดมานะฮะมันจะตรวจสอบได้ง่ายเลยนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะขายงาน คุยกับลูกค้านะครับเอาเรื่องตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีเหตุให้คนจับผิดเรา แล้วถ้าเราแบบ พูดชักแม่น้ำทั้งห้ามาเยอะนะครับหรือว่าน้ำเยอะไปนะ คนไม่ฟังนะฮะคนจะไม่ซื้อนะครับนี่เราคนที่ค้าขายนะฮะเราก็มีทริคเล็กๆ ตรงไปตรงมาพูดกระชับเอาเรื่องจริงๆเอาเรื่องเนื้อๆนะครับแล้วคนจะฟังนะครับข้อสำคัญข้อหนึ่งที่เด่นพิเศษนะฮะช่วงนี้ผู้ใหญ่เมตตานะครับเพื่อเพื่อนๆจะ คุยหรือทำธุรกรรมกับผู้ใหญ่ โอเคเมตตาหรือบางทีเราจะ อยู่ที่ทำงานนะครับจะคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้า ผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่โอเคสำเร็จครับสำเร็จนะ ฉะนั้นมันมีลุ้น เรื่องของเงิน มีลุ้น ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องเงิน และมีคนเดือดร้อน มาขอให้เราช่วยเหลือเรื่องเงินนะฮะ บางอย่างจะ ให้เราออกเงินไปก่อนอันนี้ผมเตือนแล้วนะครับอันตรายอันนี้ยากมากนะฮะ แล้วใครกู้หรือหยิบยืมอะไรของเราไป ไม่ใช่แค่เงินนะครับ บางทีไปทำเสียหายนะครับ ยืมข้าวของเครื่องใช้ได้บางอย่างไปเสียหาย แล้วก็เสียความรู้สึกไปว่าช่วงนี้ มันมีเกณฑ์พร้อมที่จะ มีเรื่องที่ ต้องซ่อมหรือซื้อใหม่หรือคนพูดไม่เป็นคำพูด หรือของของเราไปแล้วเอาไปทำรวนนะครับนี่คือต้องระมัดระวังนะฮะ โอเคนะครับ ประการต่อมาครับในช่วงนี้นะ มันมีจุดเด่นอีกอย่างนะฮะ คือ มันมีเสน่ห์นะครับช่วงนี้มีเสน่ห์นะดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์โคจรสัมพันธ์คือเล็งเรานะฮะ เสน่ห์ในที่นี้คือเวลาพูดคุยขายงาน โน้มน้าวใจคนสำเร็จเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียอยากจะทำอะไรส่วนตัวเรื่องงาน หรือสมมติว่าเราไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ขายแต่เราอยากขายอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า จะแปลงทรัพย์สินเป็นเงินนะฮะจะแปลงสินทรัพย์เป็นทุนอะไรก็ว่าไปนะฮะ มันมีเกณฑ์สำเร็จนะ สำเร็จ ฉะนั้นจะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญได้อยู่นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ ดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีลุ้นนะฮะหรือเงินฟลุกๆนะครับมีลุ้นบางคนอาจจะได้เป็น ทรัพย์สินก็ได้มีคนมอบของอะไรพิเศษให้นะครับ พาไปเที่ยวพาไปทานนะเพื่อเปิดโลกเปิดตาเปิดโลกแปลว่าอย่างน้อย มันจะมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจเข้ามา หรือมีทรัพย์สินสิ่งของคนช่วยเหลือนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแสดงว่ามันยังเป็นเดือนที่โอเคนะครับเพียงแต่ว่ามันมีรายจ่ายเยอะดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์เนี่ย เงินเข้าปุ๊บออกปั๊บ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายที่อยู่โผล่เข้ามานี่คือสิ่งที่ต้องเตือนต้องเจอนะครับอันนี้ถ้าเราควบคุม control เรื่องของ รายจ่ายบางเรื่องได้นะครับโอ้โหยาวๆเลยนะครับ คือได้เงินใช้ยาวๆนะฮะนี่คือสิ่งที่แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่า รายจ่ายฉับพลันฉุกเฉินด่วนคนขอยืม คนขอกู้ หรือโอ้โหสารพัดสารเพนะฮะเข้ามา อันเนี้ยเพื่อนๆต้องป้องกันแล้วก็เตรียมการแล้วก็ save ในเรื่องด้วยนะฮะ จุดเด่นสุดท้ายครับในช่วงนี้นะครับ มันมีดวงฆ่าไม่ตายนะฮะเรื่องของเงินทองนะครับ แต่บางทีนะต้องบอกว่า ยามที่เราลำบากยามที่แบบกำลังแย่ๆนะฮะ หาทางออกไม่เจอ ขวนขวายทำไงดี คิดไปขึ้นมาทำแบบนี้ดีกว่าทำแบบนั้นดีกว่าคือแบบพยายามในสิ่งที่เราพยายาม ท้ายที่สุดแล้ว สำเร็จนะครับฉะนั้นพยายามนะคุ้มค่าแน่ บางทีเนี่ยมันมีแบบพยายามแล้วไม่เป็นผลก็มีนะครับเพราะดาวไม่ได้ แต่ตอนนี้ดาวมันได้ดาวมันเสริม พยายามอะไรก็ตามจะประสบผลสำเร็จครับ ช่วงนี้มีความสุขนะครับ การในช่วงกันยา เงินฟลุกมีก็ดีละเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ